ไปต่อกันที่ภูกระดึงนะครับ เมื่อวานนี้นำเสนอในกลุ่มคนที่เห็นด้วย ว่าถ้าเกิดสร้างกระเช้าลอยฟ้าขึ้นภูแล้ว มันจะสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจ เขาจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนักท่องเที่ยวจะมามากขึ้น แต่อีกมุมหนึ่งครับเป็นมุมค้าน ซึ่งเขาก็ไม่เห็นด้วย เขายกกรณีของสิ่งแวดล้อมขึ้นมา วันนี้จะมองทั้งสองมุมนะให้รอบด้านมากขึ้น ไปติดตามเรื่องนี้ต่อกับคุณชนทิชารอดกันภัยครับ
สุจิตรามวดโคกสูงกำลังนำเครื่องดื่มมาบริการให้กับลูกค้าหรือนักท่องเที่ยวที่เดินขึ้นมายังแซมแฮกซึ่งเป็นจุดพักแห่งแรกก่อนขึ้นยอดภูกระดึงอุทยานแห่งชาติภูกระดึงจังหวัดเลย เธอยอมรับว่ารู้สึกดีใจทุกครั้งที่เห็นนักท่องเที่ยวเดินผ่านมาจุดนี้เพราะนั่นหมายถึงรายได้จากการขายสินค้าของเธอ แต่หากมีกระเช้าไฟฟ้าอาจจะส่งผลให้เธอไม่สามารถขายสินค้าได้เลย
ก็ค่ะก็ ไม่รู้ว่าเขาจะให้เรายังขายอยู่ตรงนี้หรือว่ามีที่รองรับให้เรา ค่ะเห็นก็พูดกันไปเรื่อยอะค่ะว่าจะให้อยู่ข้างล่างกับข้างบนอะไรเงี้ยค่ะคือพูดกันไปเรื่อยแต่ว่าที่เขาจะให้เราทำจริงๆเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงกับแม่ค้าระหว่างทางนะคะ
ความยากลำบากของเส้นทางลาดชันตลอดระยะทางเกือบ 6 กิโลเมตรคือสิ่งดึงดูดให้นักท่องเที่ยวได้มาทดสอบสมรรถภาพของร่างกายขึ้นไปยังยอดภูกระดึงเพื่อชื่นชมความสวยงาม ไม่เพียงกลุ่มร้านค้าริมสองข้างทางรวมถึงลูกหาบนะคะที่เป็นเอกลักษณ์ของการท่องเที่ยวที่ภูกระดึงค่ะแต่ว่านักท่องเที่ยวต่างก็บอกนะคะว่าความยากลำบากในการเดินขึ้นสู่ยอดเขาภูกระดึงรวมถึงการชมธรรมชาติริมสองข้างทางนี้ก็คือเสน่ห์อย่างหนึ่งในการท่องเที่ยวณที่แห่งนี้ค่ะ นิกรชลัดรำยอมขี่รถจักรยานยนต์ระยะทางกว่า 1,000 กิโลเมตรมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมกลุ่มเพื่อนโดยตั้งใจว่าจะเดินเท้าขึ้นภูเพื่อจะได้ชื่นชมธรรมชาติและความงดงามของแสงสุดท้ายของวัน แต่หากมีกระเช้าไฟฟ้าเสน่ห์ของการท่องเที่ยวภูกระดึงจะหมดลงทันที
ผมคิดว่าเนี่ยเพราะว่าเสน่ห์ของภูกระดึงคือความยากในการมาถึง เพราะว่าถ้ามันมาง่ายๆผมก็คงไม่อยากมา ครับ ถ้าไปที่อื่นที่มันไปง่ายๆแล้วก็ไว้จะไปเมื่อไหร่ก็ได้แต่ถ้าเหมือนภูกระดึงถ้าเรามีเวลาเราอยากมาเราคือคนต้องตั้งใจมาจริงๆถึงจะมา
ไม่เพียงความยากลำบากในการเดินเท้าแต่ธรรมชาติที่สวยงามบนเนื้อที่กว่า 200,000 ไร่บนยอดภูคือเสน่ห์ที่ใครหลายคนหลงไหลและต้องขึ้นไปเชยชม
อย่างตอนเราขึ้นมาเนี่ย ทางขึ้นมามันก็ลำบากแล้วก็ มันเป็นป่าแบบที่ไม่น่าสนใจเลยอะแต่พอเหยียบหลังแปปุ๊บ มันกลายเป็นต้นสนแต่ทุ่งหญ้ามันเหมือนก้าวเข้ามาอีกโลกหนึ่ง สวยมาก ประทับใจ ครั้งแรกตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงครั้งเนี้ยยังสวยงามเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
ขณะที่สมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนยังนำรายชื่อประชาชนที่ร่วมคัดค้านผ่าน website change.org จำนวน 17,000 รายชื่อเสนอต่อนายกรัฐมนตรีเพื่อให้ระงับโครงการก่อสร้างกระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึงเพราะมองว่าจะไม่สามารถควบคุมจำนวนนักท่องเที่ยวปัญหาการรบกวนสัตว์ป่าปัญหาขยะและการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ
การที่จะมี สิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มมากขึ้นก็จะเป็นการ ผลักดันให้มีนักท่องเที่ยวขึ้นไปบนภูกระดึงอย่างก้าวกระโดดและที่สำคัญก็ทำให้สาธารณูปโภคสาธารณูปการในพื้นที่หลังแปภูกระดึง ไม่สามารถรองรับได้ในที่สุดก็จะไปย่ำยี สิ่งแวดล้อมหรือทรัพยากรบนพื้นที่หลังแปภูกระดึงอย่างมากมายและในที่สุดก็จะนำไปสู่การเสนอโครงการใหม่ๆเพื่อรองรับ นักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น
นายกสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนยังมองอีกว่าแต่หากมีการก่อสร้างกระเช้าไฟฟ้าแล้วจะไม่มีการปิดภูกระดึงเพื่อฟื้นฟูธรรมชาติแต่ยังเป็นการรบกวนสัตว์ป่าอันเป็นที่อยู่ของพวกมันอีกด้วย ชนทิชารอดกันภัยทีมล่าความจริง NOW26 รายงาน